ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคาร์พาร์กิ้งกันทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาขับให้ดูนะครับว่า ขับยังไงนะครับให้เวลาลงนะครับ ผมก็จะมาใช้คันนี้นะครับ Benz 280 SL นะครับ จะวิ่งยังไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ สูตรผมทำไว้ก็เป็นเซิร์ฟแท้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งให้ดูเลยนะครับ ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คนก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ตัดคลิปมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ burn ยางไว้แล้วนะครับ แต่ผมก็จะไม่ได้สับนะครับ รอบนี้นะครับ ก็วิ่งแบบไม่ได้สับนะครับ แต่ burn ยางไว้ที่ 50% นะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็วิ่งได้เท่านี้นะครับ 5 วิ นะครับ 5.60 วินะครับ ก็รอบต่อไปก็เดี๋ยวจะวิ่งแบบสับให้ดูนะครับ ก็เจอคู่แข่งนะครับ เป็น Lamborghini นะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาไปซ่อมรถก่อนนะครับ รอบนี้ก็ไม่ได้เบิร์นยางนะครับ แต่เดี๋ยวรอบนี้เราจะสับนะครับ ออกตัวก็สับเลยนะครับ ก็ลงเวลาลงมา 5.22 วินะครับ รอบต่อไปก็เดี๋ยวผมจะ burn ยางให้ดูนะครับ ของผมก็จะเป็น สับขับล้อหน้านะครับก็จะ burn ล้อหน้าไว้นะครับ burn ไปเลยนะครับ 100% นะครับ นี่นะครับผมก็ burn ยางหน้าไว้แล้วนะครับ รอบนี้ผมก็จะแข่งกับแมคลาเรนนะครับ รอบแรกนะครับก็เหมือนจะออกตัวช้าไปนิดนึงนะครับ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแก้มือเลยนะครับ ตอนนี้ยางก็ burn อยู่ที่ 50% นะครับ ออกตัวไปแล้วนะครับสับไปเลยนะครับ นี่นะครับวิ่งแบบ burn ยางนะครับ เวลาก็ลงมาที่ 4.97 นะครับ แต่จากที่ผมลองนะครับมันลงได้ถึง 4.6 ถึง 4.7 เลยนะครับ ลงได้กว่านี้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการขับให้เวลาลงนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ